สวัสดีครับผมจากร้านสมจัน ซาวด์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผมมื้อนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่เลยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบบ่ อ่ามื้อนี้วันที่สิบมกรานะครับสองห้าหกแปดนะครับ ปีใหม่นะครับเพิ่งได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมเพิ่งมี เวลาได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมวันนี้ร้านเปิดตามปกตินะครับ วันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ปีใหม่ครับ ตอนนี้กำลังประกอบชุดสองคูณสองนะครับ ชุดสองคูณสองนะครับตู้ซับเบสสองกลางแหลมสองฝากพี่น้องติดตามนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จจะถ่ายคลิปรีวิวนะครับ แล้วก็ ฉีใช้ power amp มือสองนะครับ เพื่อลดต้นทุนขึ้นไปอีกนะครับ แต่ดอกลำโพงของใหม่ทั้งหมดนะครับ จะเป็นมือสองค่ะแค่ power amp นะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวให้ประกอบเสร็จจะมาถ่ายคลิปรีวิวนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ นะครับผมอ่ะตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายนะครับ ตู้เทอร์โบ สิบแปด นิ้วของ เอ่อ It Audio ร้อยเอ็ด นะครับผมขนาดอ่าห้าสิบหก เจ็ดสิบห้า แปดสิบ นะครับ สูง แปดสิบ ลึกไปข้างหลัง เจ็ดสิบห้า นะครับ ความกว้างกับห้าสิบหก นะครับผมนี่ดอกที่เราจะใช้นะครับ เป็นดอกโอบอ้อมนะครับ ของปั๊ม แปดร้อย วัตต์นะครับผมนะครับตู้เสียงกลาง P Pro หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> เดินเป็นขอบเล็กให้เลยนะครับผมเป็นเอาเป็นตัวขอบเล็กนะครับแหลมจรวดตองแปดนะครับ แล้วก็โอบอ้อมเพื่อกัน นะครับ ตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ แล้วก็โต๊ะวางเครื่องเสียงนะครับ วางเครื่องปรุงนะครับ ขนาดก็ ตัวนี้ แปดสิบ หกสิบ หกสิบ นะครับ มีขาเหล็กปรับระดับได้นะครับ อันนี้พันหนึ่งร้อยบาท นะครับ แล้วก็ส่วน power amp มือสองนะครับ ตอนนี้ก็มีพ่อให้เลือกได้ชมกันนะครับ พี่น้องสนจิตสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คันบอกราคาไปนะครับ ผมถามบอกราคานะครับ อ่า พี่น้อง อ่า Facebook นะครับ มันก็ปิดกันนะครับ การแจ้งราคานะครับ ผมส่วนพี่น้องอยากได้ตัวใดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ เพราะว่าเคยแจ้งราคาไปแล้วนะครับ มัน Facebook มันค่อนข้างจะปิดกันนะครับ พี่น้องบ่เห็นโพสต์บ่เห็นคลิปนะครับ เวลาทางร้านเขารีวิวนะครับ โลเย็นนะครับ แอล พันแปด นะครับ Modify นะครับ Power Amp ประกอบนะครับ หรือว่า อี ยู สองสี่ศูนย์ นะครับ เอาเบื้องราคาอยู่ป้ายนี่แหละนะครับ เพราะว่าคันคันแจ้งราคานะครับ Facebook มันอยากอยากปิดกัน นะครับ สังเกตมาหลายๆคลิปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมสตอมนี่ครับกับราคานี้เลยนะครับ ผมอ่า แอล สองพันสี่ กับราคานี้นะครับ เป็นยังคือถึก นะครับ เป็นยังคือถึก นี่เพราะว่าตัวนี้มันบ่เดิมนะครับ เป็นเป็นหม้อแปลงหม้อแปลงแต่งนะครับบ่เดิมนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงมาใส่งานปกตินะครับ ผม หรือว่ามาตินกับมี่ครับ ผม กับประมาณนี้ครับ ดอกลำโพงนะครับขออภัยพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook นะครับ มันค่อนข้างจะปิดกั้นเรื่องเรื่องการค้าการการซื้อขายเนาะนะครับแจ้งราคาไปมิดซีรี <laughs> แจ้งราคาไปก็มิดซีรีครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สายไหวนะครับ พี่น้องอยากได้หนึ่งออกสองหนึ่งออกหนึ่งออกสามนะครับขอโทษขอมาสอบถามกันได้ นะครับนะราคาผมกับแจ้งไว้บางคลิปแล้วล่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์กับซิมี่หลายราคานะครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะครับราคาอยู่ไปเลยนะครับ เอฟเฟกต์แท้เสียงดีนะครับรุ่นนี้ขายดีบอกต่อนะครับเถือกคุ้มนะครับมีบลูทูธ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ power mix ก็มีนะครับนี่ตัวนี้ขายดีเลยครับนี่ นี่ราคาอยู่ป้ายเลยครับผม นะครับพี่น้องสนใจสนใจนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับอันนี้เป็นมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับรุ่น เอียงนี่ เอ็ม จี หนึ่ง หก เอ็กซ์ ยู นะครับเอฟเฟกต์แท้เสียงดีเหมือนกันนะครับนี่ราคาก็ตามป้ายนี่แหละ นะครับผม <coughs> แต่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พวกไมลอย อ่าไมลอยนะครับก็มี เอ ดี ซี ดี ยอดฮิตติดตลาดตัวนี้แนะนำนะครับ Sennheiser นะครับราคาอยู่นี่เลย นะครับ นะนี่ครับประมาณนี้ของไม้นะครับผมเสียงดีนะครับ ตัวนี้อ่าราคานี่ต่างกันสักประมาณสามสี่ร้อยอ๋อมาสิบบอกราคาไปเลย <laughs> เอาคลิปเดียวคือว่าเป็นยังแป๊บเดียวว่าเป็นยังดอกนี่เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เสียงดีเลยนะครับผมนี่ แนะนำนะครับ จากที่ทดลองมานะครับข้อดีตอนก็มีนะครับผมอ่าหรือว่าสอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล ก็มีนะครับคอสองทางสามทาง นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผมตอนนี้เดี๋ยวขออยากประกอบตู้นะครับเดี๋ยวฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผมถ้าอ่าจังไดนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับตู้ในชุดสองคูณสองนะครับราคาบ้านๆราคารากหญ้าบ้านเรานะครับไปถึงเสียบปลั๊กเปิดได้เลย นะครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผม สินค้ากับพ่อมีให้เลือกได้เลือกได้ช่วงกันนะครับผมอยู่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับผม